อะไรกันนะระเบิดอย่างรุนแรงนี่นะ แต่นั่นมันระเบิดใกล้ๆหัว ของของไททันโจมตีของเอ็นด้วยแล้วมี วิญญาณเอ็นทั้งวิญญาณของเอ็นในอดีตและวิญญาณของเอ็นในอนาคต มาลูบหัวศพของมัน ศพของเขาแล้วก็เกิดระเบิดเลยอะไรอีกแล้วเนี่ย เกิดเป็นไททันหมัดหรือเปล่าเนี่ยแต่ไททันหมัดเหมือนกับไททันหมัดอยู่ในร่างไททันไททันมือมาที่ไม่มีเนื้อไม่มีหนัง แต่ว่าความสูงนั้นเราหกสิบเมตรเลยเนี่ยนะ แต่ว่า ต้องสู้อีกแล้วเหรอวะเนี่ย รถถังยิง ใช้ไปแล้วครับยิงเลยแสงเลเซอร์จูด เอาขึ้นไปบนฟ้าหน่อยโดนหัวให้มันโดนหัว ของไททันตัวนั้นหน่อยยิงอ่านหน้าเลยไททันมือมามันจะมาโดนรถถังเราแทนยิงยิง ทุกคนหลีกไปเครื่องบินยิงแสงเลเซอร์กำลังยิงมาแล้ว บู ยิงใส่หน้าเจ้ามามาตัวนั้นเลย ตัดมาที่มุมมองของทหารบาลีคนหนึ่ง เออนี่มันรูช่องอะไรนะอะไรกันนะข้างล่าง เจ้านี่มันไททันมือไม้นะ ดูเหมือนว่าชาร์จพลังงานอะไรบางอย่างปู ขับมาแล้ว เฮ้ยมันยิงแสงเลเซอร์ได้ด้วยแถมยิง ใส่ลูกกระโดดร่มด้วย ทหารคนที่อยู่ในเครื่องบินหนีแล้วเดี๋ยวระเบิดเดี๋ยวเครื่องบินจะพังปูไม่ทันแล้วสิเครื่องบินพังแล้ว โอ้ยเครื่องบินขาดครึ่งท่อนและไฟไหม้เลย อะไรกันนะยังไม่หยุดเหรอถึงมันจะมาฮือมานั่น จะเอา โอ้ย ขาและตีนของมัน มีไฟเป็นสีเขียวจะบอกว่าจะเตะ จะจะเหยียบไปที่เครื่องบินให้แรงอีกอะใครที่เป็นผู้รอดชีวิตที่อยู่ที่อยู่ในเครื่องบินนั้นมีผู้รอดชีวิตหรือเปล่าวะน่าจะไม่มีอ่ะ น่าจะไม่มีอ่ะเออถ้าถ้ามีถ้าใครที่เป็นผู้รอดชีวิตรีบออกมาแล้วไม่นะเครื่องบินแหลกกระจุยแล้วไม่ ยิงแสงเลเซอร์ด่วนๆเลย ของนี้แสงเลเซอร์ใหญ่ด้วย น่าจะใหญ่เอากันแหละ อะอะไรนะแต่ใหญ่ประมาณนี้ มันน่าจะทำให้เจ้านี่ล้มแล้วนี่นะแต่ทำไมมันยังยืนประคองตัวไหวได้อะ อย่าบอกว่าไอ้นี่มันแข็งแกร่งเกินต้านอะ เออยิงกระสุนเล็กๆก็ได้ใส่น้ำเลย ว้า หลังจากที่ฉันออกมาจากร่างไททันแล้วก็ต้องรีบวิ่งเข้าไปหาตัวของเจ้าไททันมือมานั่นฉันว่ายังไงไททันมือมานั่นก็ต้องเบ็ดเอ็นแหละตาสีเขียวด้วย โอเคตอนนี้ถึงแล้ว ฉันก็ขึ้นมาโดนกระดูกของที่โจมตีของเอ็นแล้ว ตอนนี้ข้างหน้าฉันก็คือขาของ ไอ้ใต้มือมาของเอ็น อยู่ใกล้เอาเรื่องอันตรายเอาเอาชาวบ้านปิ้ว อุ้ย ตกใจเมื่อเฉียวๆเลยอ่ะ ฉันว่าอยู่ที่นี่น่าจะอันตรายแหละ ดูสิ เฉียดหัวเลย ยิงมาจากข้างหลังสินะแล้วก็โดนขา แต่วันนี้แหละต้องรีบกระโดด ฉันจะกระโดดก่อนละเกาะขาของเอ็นแล้วก็ไปให้ถึงปากแล้วก็เข้าไปในปากให้ได้กระโดด ปิ้วโอ้ยชิวๆขาเลย อันตรายชะมัดบู เอ้ยดูมันว่า แรงระเบิดพุ่งมาจันเอ้ยมันไม่จะโดนแรงระเบิดอะไรก็ต้องเกาะขาให้ได้ ถึงแม้จะโดนแรงระเบิดหรือโดนไฟคลอกที่เพียงไรก็จะเกาะขาเข้าไปในปากให้ได้ถึงแม้จะ ถึงแม้ก็จะตายก็ตาม โอ้ยเกาะถึงตัวแล้วแต่ไฟครอบก็จะลุกหน้าแล้ว แต่ก็ต้อง เอ้ย เอ้ย ผ่านไปได้ รู้สึกคอนๆตัวแฮะอืม อิ่มอิ่มเหรอ <laughs> และนั่นคืออีกครึ่งหนึ่งของอิน ครึ่งนี้ก็คือผมแหละหรือผมไปก็คือตัวเอ็น ที่ร่างแบบชั่วร้ายส่วนในครึ่งหนึ่งก็เป็นตัวเอ็นที่ร่างดีนะตากลมๆมาแหละ ใครมา สู้ๆนะปราบฉันไม่ได้ หวังว่าจะฉันจะให้แกผ่านไปง่ายๆนะ เต็มตัวโดนแสงเลเซอร์ ตายซะเถอะ ปอ ไฟครอบก็จะหมดตัวแล้วไอ้บ้าเออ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  ปอ และนี่ก็คือตัวของ เอ็ม เอ็ม นะที่ตกมา ส่วนนี้ไม่เกี่ยวนะมันเผลอวาดเองโอเค ปอ มาเลยทุกคนพวกนายทำสำเร็จแล้วฉันดีใจด้วยไม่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 นะ ปิ้วบอ เยี่ยมมาก อะไรนั่นนะมันคืออะไรกัน อะไรกันนะนั่นเอ็นเหรอ เยี่ยมที่สุดแล้วนะ ต่อไปนี้เลยเราจะไม่ได้เจอกันแล้วนะเอ็มเอ็ม ไปดีมาดีนะเอ็นเอ็นอะ พี่เหรอ เยี่ยมมากน้องชายนายทำดีที่สุดเลยนะ บาย หนึ่งปีต่อมา วันนี้เวลาว่างๆ ก็มาดูเพื่อนฉันที่ชื่อว่าเอ็มหน่อย เอ๊ะชื่อว่าเอ็นหน่อยละกัน เขาแทนที่จะเอารูปภาพตนตู แต่ แต่ราชาเขานั้นเอารูปภาพรูปภาพเอ็นตอนเด็กมาติด เพื่อเป็นระลึกการตายเสียได้ คนนั้นนะคนเป็นทหารทั้งหมดถึงจะร้ายยังไงถึงจะทะลุยังไงพอตายเขาก็เอามาจัด อย่างมีเกียรติแหละ หลังจากนี้ ก็จะได้ พัก พักกันในนานจนถึงตอนตายเลยนะฉันเนี่ย เพราะว่า หลังจากที่เอ็นตายไปก็น่าจะจบศึกเรียบร้อยแล้ว ผมอาจจะวาดในนี้ไม่สวยเลยนะคำว่าจบ